ข้อที่21 23.25 คูณ 3 แล้วหารด้วย 1.5 ครูต้นแนะนำข้อนี้มันเป็น decimal ก็จริงแต่ตั้งแบบเศษส่วน เราจะได้เป็น 23.25 คูณ 3 แล้วส่วนด้วย แล้วไปคำนวณครับ เอาอะไรตัดทอนอะไรดี
เอา 1.5 ตัด 3
1.5 ตัด 3 ได้
ได้ 2
2 23.25 คูณ 2 เป็น
46.50
46.50 ตอบข้อ งงูครับ โอเค อีกนิดนึงเอา22 15.4 หารด้วยจุด002ข้อนี้เป็นการหาร decimal เคยสอนไปแล้วว่าใช้การเลื่อนจุดก็ได้ หรือแปลงให้เป็น fraction ก็ได้ 15.4 แปลงให้เป็น fraction ได้เท่าไหร่ครับ 154 แล้วส่วน
ส่วนพัน
หนึ่งตำแหน่งเอง
ส่วน
ส่วน
10
10
10 แล้วหารด้วย 0.002 คือ 2 ส่วน อันนี้ decimal 3 ตำแหน่งต้องส่วนด้วยอะไร
พันค่ะ
พัน ดำเนินการเลยทำแบบเศษส่วนตัวหน้าคงเดิม เปลี่ยนหารเป็น คูณกับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วนพันได้
พันส่วนสอง
เอาลุยครับตัวไหนตัดทอนตัวไหนได้ครับ
ตัด
เอา2ไปตัด154 2 1 2 2 7 14ทดเป็น14 2 7 14 7 7คูณ100ได้ 7,700 ตัด choice 1กอไก่กับขอไข่ออกแล้วมันเหลือแค่2ข้อนี้โอเคไหม ต่อไปไปตัวหลังบ้างทำแบบเดิม 30.45 แปลงให้เป็น fraction ได้
ได้
3,000
3,045
ส่วน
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 ร้อย
หารด้วยตัวหลัง
15 ส่วนร้อยค่ะ
ส่วน
ตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนหารเป็น คูณกลับเศษเป็นส่วนได้100ส่วน15เอาอะไรตัดอะไรครับ
ร้อยกับ
100ตัด100หายเลยเอา15ไปตัด 3,045 ได้เท่าไหร่ครับ 15 2 30เจอ4ได้ 0
ยี่สิบสาม
อะ23เหรอ
203
ต้อง203นะครับ ตัวไหนตัดไม่ได้ต้องใส่0นะ ถ้าใครลืมใส่0นะมันจะตอบ23นึกออกไหมตัวไหนตัดไม่ได้ต้องใส่0ก่อน นะครับอย่าตัดไม่ได้แล้วข้ามไปเฉยไม่ได้ไม่งั้นมันจะผิดงั้นข้อนี้ได้203ก็ตรงกับช้อยข้ององูครับโอเค เดี๋ยวนะ